มันนม้จะเทศคิดหลอกจิตมันหลอกมานมนานนะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจถึงเรื่องมันหลอกจิตทําไมมันยังหลอกจิตไม่ดูแล้วหรือหรือสักทีเขาหลงมันอยู่อย่างนี้แหละคนที่เวียนไายแท้เกิดก็เพราะหลงจิตนั่นเองดูเรื่องมายาของจิตองค์ตานเทศนาว่าจิตตานี้วัาตาจิตวัณณตาจิตตานะว่า จิตหลอกลวงจิตเหมือนกับกระลีงหลอกเจ้าไม่ทราบว่าใครเป็นคนหลงใครเป็นคนหลอกจิตดนั่นแหละหักหลอกจิตเองจิตดหักหลงจิตเองแต่มันจะแดงมาภายนอกด้วยอาการกายด้วยอาการขาหูเป็นต้น ตาเช่นอะมันตาเห็นลูกไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ทราบว่าลูกตีหรือลูกชั่วมันหลอกให้ลุ่มให้หลงลูกตีมันก็หลงและลูกชั่วมันก็หลงเสียดีกว่าดีชั่วกว่าชั่วมันไม่ปกติมันไม่เห็นตามเป็นจริง จึงเรียกว่ามันหลงลรูปสรารพัดทั้งฟองมดทุกสิ่งทุกประการเหมือนกันหมดโดยเฉพาะลูปมนุษย์ของเราถ้าหากดีก็หลงมัวเมากับรูปนัน้นๆถ้าหากชั่วก็หลงมัวเมาเพราะกลมชั่ว คำว่าหลงนั้นหมายความเธอไม่เห็นตามที่จริงเห็นตามจริงนะไม่เรียกว่าหลงแท่ที่จริงนั้นลุมเป็นสภาวะอันหนึ่งของมันเกิดขึ้นมาแล้วก็แต่อวนไปตามสภาพการของมันในคนที่สุดก็ดับมันมีอะไรเหลืออยู่ในรูปมันนั้น ไม่ว่ารูปต้นไม้ภูเขาไม่รูปสิ่งสภารวัตถุทั้งปวงหมดที่คนแต่ง้นมารกรดีที่ธรรมชาติแส่งมาโดยประการต่างๆก็ดีมันตั้งอยู่ไม่ได้นานย่อมแปรไปตามสภาพของมันในคนที่สุดก็ดับสลายไปนั่นจะเป็นของจริง คนเรามันจิตที่งงมันหลงนั่นมันไม่เห็นเป็นอย่างนั้นหลงตนของตนน่ก็ยัอย่างไม่แล้วยังไปหลงคนอื่นอีกสั่มันเข้าใจว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นผู้เป็นคนไม่ไม่เไม่เห็นตามเป็นจริงและก็ยังเห็นว่ามันจะยืนยงของงานต่อไป แทนที่จริงมันก็แปรปรวนอยู่ตลอดเวลาแต่เห็นว่าเป็นของจริงจังอะไรแท้จริงนั่นอะไรเงก็เรียกว่าหลงถ้าหากคนเราเห็นตาเป็นจริงแล้วมันก็เป็นภาวนาสมาธิกันน่น่ทีมันไม่หลงมันเป็นสมาธิกันนี เดีย๋ยวนี้มันหลงนะทีมันยังคอยเป็นสมาธิฮัดเท่าไรก็ฮัดเถิดฮัดสมาธิภาวนาคือฮัดจิตฮัดใจเห็นมันก็ไม่เห็นตไม่จริงมันว่าของไม่เที่ยงก็าว่าตามท่านไปแต่ใจไม่เห็นท่านว่าเกิดมาต้องแก่ต้องชรา ไปยาที่ต้องมาดัชนีประเห็นเหรอมันพูดนันไปเห็นเหรอเด็ใจไม่เห็นนั่นไม่ทราบว่าใครจะทำยังไงมันยักจะเห็นจริงฮัเพ่อานาสมาธิฮัดตรงนี้แหละถ้าเห็นตาจริงนั่นฮัตไปกี่ปีกี่ชาติกระฮัดตน์นั่ อาจไเห็นตามจริงเท่านั้นแต่แตาครูบาอาจารย์ที่ไหนปรงเทศตท่างที่ไหนก็ให้เห็นตามจริงเท่านั้นเห็นสภาพเกิดขึ้นมาได้ประดับไปเห็นสภาพเกิดขึ้นมา,ามมตับไปนม่สมดลเรื่องอันนี้เรียกว่าหลอกหนึ่งตามันหลอกใจหลอกมันจะมันจะแดงออกทังตา มันแสดงถึงลูกยงว่าใจเป็นคุนหลอกนอกจากนั้นอีกหลอกด้วยหูอีกเกิดตันนี้หูก็หลอกมันแสดงมาทังหูได้ยินเสียงอะไรต่างสัรพัดทุกอย่างหลอกลวง หลอกแท้นหลอกโดยแท้นะเสียงวิธวีวเวเเสียงอะไรนะต่างสับพะทุกอย่างเห็นเป็นผีเป็นสางไปหมดเห็นเป็นเสือเห็นเป็นจัดร้ายต่างๆเรากลัวเราสัาพัะอย่งสิ่งของพวกมนมันก็หลอกไปอย่างนั้น ผีไม่เคยเห็นตนในตัวเลยแต่มันก็หลอกว่าเป็นผีเสียงอน,นัรนนะ่ะแท้ที่จริงมันไม่ใช่เสียงอะไรหรอกเสียงธรรมดานี่แหละเช่นเสียงลมก็ดีเสียงนัดสาระสิ่งเป็นหนูเป็นไก่เป็นเป็นหนูเป็นตุ๊กแกก็จ่าเถัด ก็าันหากินตามเรื่องตามราวของมันธรรมดาของสัตว์มันก็ต้องหาอยู่หาจินสิเราไม่ได้ยินเราไม่ได้ฟังเขาเข้าใจเป็นเสียงอื่นเรากลัวผีเราก็เข้าใจเป็นผีเรากลัวคนเราเข้าใจเป็นคนเรากลัวตาได้เรื่ต่างแล้วก็เข้าใจว่าเป็นเสียงนั้นที่ นั่นนั่นหลอกอันหนึง่งแต่ก็ดีอยู่ถ้าผู้มีปัญญาตามันหลอกลวงจิตมันหลอกแสดงว่าทางทางรูปทางตาจิตมันหลอกก็แสดงมาทางหูมันก็ดีอยู่มันแสดงหลายเรื่องหลายอย่างนั้น อย่างนั้นนะมันเป็นเหตุในเกิดอุบายปัญญาเหมือนกันถ้ามีกลัวไม่เกิดปัญญาสิ่งทั้งหลายนั้นมันหลอกลวงเราเรารู้จักว่ามันหลอกมันให้เกิดปัญญาตรงนั้นน่ะคัน้ารู้เรื่องรู้เท่ามันมเกิดปัญญาขึ้นมาทันที คือจดแจ้งฟังได้สิ่งนั้นอยู่เมื่อสืบสวนดูถี่ทวนแล้วมันไม่ใช่เสียงที่เรากลัวแต่เราไปยึดถือสิ่งนั้นเลยกลัวในสิ่งนั้นต่างหากอันนั้นได้เกิดอุบายได้เกิดปัญญาเสน่ห์ทั้งเมื่อเกิดอุบายปัญญาเสน่หมันก็กล้าหาัน ต่อจิงเน่งต่างที่หลังก็ไม่กลัวการที่ไม่กลัวนั่นแะได้อุบายปัญญาจากนันั่้แลเห็นนั้นจึงว่าสิ่งใดที่มันหลอกลวงอยู่นั้นรูดเล่ยเคลี่ยของมันคือความกลัวนั่นเรู้คนอุบายปัญญาของมันนั่นเรียกว่าเกิดปัญญา ไม่ต้องไม่ต้องใช้ปัญญาอึดใยใช้ปัญญานี่แหละเมื่อรู้เท่ารู้เรื่องกอนแล้วก็สงบลงไปได้คิดก็เป็นสมาธิทั้งนั้นเราตั้งมั่นลงไปแนวแนว่แนไปได้ขนาดที่หนึ่งแล้วที่หลังขั้นหากันเป็นอย่างนั้นอีกอาการอย่างนั้นอีกแล้วก็ใช้อุบายเก่านะ ต้องไปมันก็ชำนี่ชำนานหายแก่งกลัวจึงหลายเกิดขึ้นมาก็ธรรมดาธดาเลยแหละเหมือนกับกลัวมันกลัวจะกลางคืนตอนนี้มันไม่กลัวมันก็เหมือนเกิดกลางวันสิน่เกิดขึ้นมาก็เหมือนกับกลางวันเสียงมันกลัวจะกลางคืนะกลางวันนะโดยสมองไม่มีอะไร รูปหรือคะนี่มันหลอกเอาพิจารณาให้ละเอียดทีทั่วลนงไปจนไม่ตุ่มหลงในรูป,ปน,นั้นครานี้เห็นรูปอะไรต่างๆมันก็อยู่คงที่จิตก็เป็นสมาธิภาวนาอุบายภาวนาต้องเป็นอย่างนี้ ทุกๆคนยึงว่าให้พากันไปเจารณาทีให้สีทวนอย่าให้หลงจิตหลอกลวงจิตจิตนั่นหละเป็นผู้หลอกหจิตหลอกลวงจิตแล้วก็จิตได้เป็นผู้กลัวอีกครับขันหากเกิดปัญญาแนละ้วมันไม่กลัวและะ้วครับจิตก็กรา ไม่มีใครหลอกใครนะครับนี่สบายดให้จับตัวจิตให้มันได้ทางนั้นจับตัวจิตไม่ได้มันก็หลอกลงอยู่ล่ำไปจิตเป็นคนหลอกเราต้องจับจิตให้รู้จักให้ตัวจับจิบจตให้มันได้มันจึงไม่หลอกคนไหนเป็นคนหลอกจับตัวได้แล้วมันก็ไม่หลอกอาหารก็จะให้มัน ไม่หลอกต่อไปก็ต้องจับตัวนั้นทำมันได้ตัวจิตคือผู้คิดผู้นึกตัวนั้นต่างหากผู้มันหลอกกับนั่นเนี่ยมันคิดว่าพูดผีปีศาจมันคิดว่าเสียงสัตว์รล่ต่างต่างคู้คนต่งตางๆอันนั้นเน่ะตัวเต่านั้นมันหลอกตัวผู้นั้นเนี่ยฉนเห็นตัวนั้นแล้วจับตัวนั้นเน้่ยมันเคยหยุด ้ายังไม่ทันรู้เรื่องมันก็หลอกล่ำไปถ้าเห็นตัวมันแล้วไม่ว่าจริงแต่ทั้งหมดมันหยุดทั้งนั้นเลยไม่ว่าแต่จิตนี่ยมันไม่ว่าแต่มันหลอกจิตนี่หลอกมันเป็นอะไรก็ตามเถิดถ้าจับตัวจิตตัวผู้คิดผู้นึกตัวนี้เนาะคิดนึกตัวนี้มันหลอกมันรวมตัวนี้มันสงสัยตัวนี้เนี่ยมันพางวุ่นวายเดือดร้อน ตัวนี้มันเกิดโถมันัดขัดแคแมตัวนี้มันไม่สบายใจเพราะตัวนี้เหละยท่านเห็นตัวมันแล้วมันก็หยุดแต่สิของน้อยนิดเดียวคุณถ้าจับตัวนั้นได้หมดเรื่องเราไปตามมันเนี่มันยังค่อยฟุ้งซ่านมันยังค่อยวุ่นวายมันยังค่อยหลอกลวงเลื่อยไปนั่งอยู่วันข้ามคือรุ่งแต่ว่าไปตามมันมันไม่ไม่ไม่ได้จับตัวมันจริงๆ อาการต้องมาจับอาการของมันนั้นเราเข้าใจว่าจับจิตได้แล้วแท้ที่จริงมาจับอาการของมันต่างหากมันไม่ใช่จับตัวมันแท้มันจึงไม่สงบจับจิตตัวจับจิตแล้วมันกระสงบเอาตัวเดียวก็พอเอาหลายตัวเป็นอาการเอาตัวเดียวนั้นตัวนั่นตัวเดิมของมันแท้ตัวจิตนั่ในตัวจิตแต่ภานในอยู่สงบนิ่งพิจารณาตัวจิตอยู่ จนมีพลังเตียงก่อแล้วมันรวมมันกลเป็นใจ